ประมาณนี้เนาะโอ้ โอ้ โง่ปูนมานั่นแค่คนหน่อย ทางของเราก็แห้ง ไป แล้วโง่ปูน ก็มันก็มันข้าวไปใส่เนาะฮ่าฮ่า อ่ะนั่นแหละสบายดีนะทุกคนนะมันยังอยู่เส้นทางคูวงนะนั่นนะ เมื่อนี้นะนะเอาเอาบรรยากาศมามากันนะนะนะมาฝากนะนะนะ คูเองนั่นอ่านี่นั่นคนบอกแล้วเขาเขาหมอผิวหนัง อ่านะนั่น โอ้ยทำหน้าผมก็ตกแล้วเนาะ โอ้ยผมตกเลยเนาะนะคนอยากคนอยากเลยเนาะ เห็นไหมต้องภาคคุณผม ผู้ไหนมาแล้วก็อย่าลืมนะนะนะ ก็ใครก็แชร์ก็ติดตามให้แน่ นอกนอกฐานะ เส้นทางคูเวียง เอาโลกนี้ไปไหน โลกนำคนมา สองศูนย์สามศูนย์ว่าเนาะ ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้ทุกคนนะห้ามอยู่โซกห้ามอยู่โซก โอ้ยหมาหมดหมาว่าซ่าน เห็นหมาไม่ได้ที่ใส่ไปโต๊ะเล็กหน่อยเนาะฮ่าฮ่า โอ้นอนเห็นไหมลูกหลายเขาเรียนความขับลากขับลาก โอ้ลูกหลาย มีทะลุโม่ปูนไว้เฮ้ยลูกฟักมัน ไปอย่ามาแทงนะก็แค่ แป๊กแท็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 กทำพร้อมทำพร้อม ป้าลูกหลายเนาะลูกหลายเนาะ เห็นไหมนี่ฟาร์มกูฟาร์มกูหมักทัวไว้ลูก โอ้ลูกหลายเนาะลูก หลายมาแล้วก็เริ่มเริ่มก็แค่ของแค่นะ เห็นไหมเราลูกหลายโอ้ ยำหมอเลยทุกเลย มันยาวเรียกเรียกเลย ก็ เห็นไหมน้อง ลูกหลายฮ่าฮ่าปานี่กับเมืองไฟ คูเวียงในแถวคูเวียง ข้ามหน้าแม่มานะข้ามไปปะหลัก ปะปะปะหลัก เข้าเนาะ ตลาดเข้าเนาะเนาะ เอ๊ะเนาะวงเวียนเนาะ วงเวียนคูเวียนเขาเอิ้น เอ๊ะวงเวียนเขา อ้อมือนี่เนาะ เลขลาวในมือเนาะ แค่หมดเนาะเขาขายเลขแพงพาง เห็นไหมเนาะ ป้ายเนาะ เอ๊ะเห็นไหมเนาะป้าย ตลาดเข้าให้บอก โอ้หลายรอบหลบอยู่ในวงเวียน อ้าว ไอ้นี่วงวงวงเวียนออกเลยบอล อ้าวใครมากำบอล นี่เห็นไหมใครมากำบอล เฮ้า นี่ใครมากำบอล ไปแล้วใครมากำบอลโอ้คุณยอกคุณยอก มาเฮาเมื่อข้ามที่จะไว้เฮาเมื่อข้ามนมต่อ ข้ามนมปลาล่ามเลยเฮา ไม่เมื่อหรอกครับ ตลาดเข้าหมดเลยครับตลาดเข้า